ต่อพี่วัดกันเลยครับ สวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับคุณมนชัยนนท์ไบรท์ครับก็ ไปดูราคาทองคำก่อนนะครับหลังจากที่มีการโจมตีกันไปมานะครับราคาทองคำก็ ปิดในวันศุกร์ สามพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะครับเช้านี้ก็บวกอีกบวกอีกประมาณสักสิบเหรียญนะครับก็ยัง ต้องให้ทะลุนะฮะทะลุ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง มันถึงจะขึ้นแรงนะครับถ้ายังไม่ทะลุก็น่าจะออกข้างนะครับน่าจะเป็นการ Sideways นะฮะส่วน บิตคอยน์ก็ทรงตัวนะครับผมคิดว่าน่าจะ Sideways แถวนี้นะฮะส่วน อันอื่นๆเนี่ยราคาน้ำมันผมคิดว่า ขึ้นอยู่กับปิดช่องแคบฮอร์มุสหรือเปล่านะครับแล้วก็ส่วนเรื่องเรื่องสงครามเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพูดอีกทีหนึ่งนะฮะมาดูราคาน้ำมันก่อนนะครับเช้านี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับก็ใกล้เคียงกับวันศุกร์นะฮะบวกมานิดนึงนะครับก็มีแนวต้านเจ็ดสิบห้าครับถ้าผ่านเจ็ดสิบห้าได้ก็ไปแปดสิบนะครับแต่ถ้าผ่านเจ็ดสิบห้าเนี่ย คาดว่าน่าจะเกิดจากการโจมตีของอิสราเอลนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ย ยืดเยื้อ ขยายวงฮะ ผมบอกได้เลยขยายวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือคือคือเวลาวิเคราะห์หุ้นเนี่ยผมจะฟันธงไปก่อน ถ้าฟันผิดก็ฟันผิดฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราเราวิเคราะห์แล้วเนี่ย เราเราไม่ฟันนะฮะเราไม่ฟันคือคือเราวิเคราะห์ไปตามหน้างาน นะครับก็คือ เอ่อมองว่าตีไปตีมาเดี๋ยวก็เลิก ผมว่าอย่างนั้นเนี่ยมัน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 มองแผนการลงทุนระยะยาวไม่ได้ผมก็เลยจะเป็นแบบฟันไปก่อนฟันผิดก็ผิดไม่เป็นไรมันกลับตัวได้นะฮะสมมติผมฟันธงผิดก็ผิดก็ผิดนะครับผมก็เลยมองว่ารอบนี้เนี่ยสงครามจะขยายวง แล้วก็รอบนี้เนี่ย จะขยายวงกว้าง นะครับคือเหตุที่มองอย่างนั้นเพราะว่าข้อแรกเลยผมเชื่อว่าทรัมป์ เห็นด้วยกับเนเธนยาฮูนะฮะที่โจมตีอิหร่าน นะครับแล้วก็เผลอๆไอ้ที่ไอ้ที่บอกว่าเป็นเอ่อจะข้อเอ่อจะจะมีข้อตกลงนิวเคลียร์ในวันอาทิตย์ที่สิบห้าเนี่ยมันเป็นแผนลวงฮะ ลวงให้ทางอิหร่านเนี่ยเขาไม่ป้องกัน เขาไม่ทันระวังตัวฮะมาถึงฆ่าได้เยอะ ถึงฆ่าผู้นำได้เยอะขาฆ่าหน้านักวิทยาศาสตร์ได้เยอะ นะครับคือคือถ้ามันต้องมีแผนลวงฮะแผนลวงว่าเอ้ยจะเจรจาเอ่อข้อตกลงนิวเคลียร์แล้วคงยังไม่โจมตีในช่วงนี้ นะครับจะสังเกตได้ว่าทรัมป์เนี่ยประกาศนะครับวันที่สิบห้าจะเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์แต่ประกาศอพยพนะฮะ คนอเมริกาออกหมดเลย ตกลงอะไร คุณจะตกลงอะไรทำไมคุณคุณอพยพออกออกกันเยอะขนาดนั้น นะครับแล้วก็สังเกตนะครับพอ ทางเนทันยาฮูประกาศโจมตีวันที่สิบสามเนี่ย พอสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะทรัมป์ทำยังไงฮะแทนที่จะชี้หน้าด่านะครับลองคิดดูนะครับขนาดอีลอนมัสก์เขายังทะเลาะกันเลยถูกไหมฮะ เขาทะเลาะทุกคนแหละครับที่ใครไม่ทำตามสิ่งที่เขาบอกนะครับแต่ถ้าไอ้นี่ประกาศเสร็จปุ๊บทรัมป์ประกาศเลยฮะ สกัดขีปนาวุธ ช่วยช่วยช่วยทางอิสราเอลสกัดขีปนาวุธที่มาจากอิหร่านเพราะมองว่ายังไง ยังไงโจมตีโดนโดนแก้แค้นกลับแน่นอนอันเนี้ย มัน ง่ายๆเลยหมูเตะเลยนะครับแล้วก็ ฐานทัพเนี่ยผมยังคิดว่ายังต้องใช้ของอเมริกาด้วยซ้ำไปมันบอกไม่รู้เนี่ยตลกแล้ว บอกไม่รู้เรื่องเนี่ยตลกเลยและโจมตีต่างประเทศอเมริกาบอกไม่รู้ก็ตลก ขำกิ้งเลยอ่ะคุณไม่รู้ได้ยังไงเขา ขนาดนี้นะครับแล้วไม่รู้แล้วอพยพคนได้ยังไงเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยอย่าลืมนะฮะผมคิดว่ามันเป็นเกมเกมหนึ่งนะฮะอเมริกาต้องการระยะยาวเนี่ยเขาต้องการขยายอำนาจในตะวันออกกลาง โดยผ่านอิสราเอลและสังเกตนะครับ คุณลองสังเกตนะฮะถามจริงๆฮะทรัมป์กับเนทันยาฮูใครใหญ่กว่ากันฮะ ตอบไม่ได้เห็นไหมฮะ ถ้าเนทันยาฮูเนี่ย เหมือนกับ lead ได้ บุกได้บุกก่อนได้เลย นะครับ lead ได้ถึงแม้ทรัมป์อาจจะชอบอยากจะทำสงครามหรือไม่ก็ตามนะครับลองนึกดูภาพดูดีๆฮะลองนึกในวงกว้างแล้วก็เป้าหมายอิสราเอลคืออะไร Greater Israel ฮะ ลองดูในแผนที่ฮะแผนที่เนี่ยถ้าเราไปดูในแผนที่ตะวันออกกลางอิสราเอลเนี่ยเล็กนิดเดียวนะฮะ พื้นที่เนี่ยเท่ากับสิบหนึ่งในสิบสองของอิหร่านด้วยซ้ำไปถ้าเทียบซาอุเนี่ยหนึ่งในสิบสี่ของซาอุ ซาอุนะครับเพราะนั้น มองได้เลยนะครับอิสราเอลต้องการต้องการรวมนะฮะ จอร์แดนเนี่ยรวมแน่นอนจอร์แดนตอนนี้ก็ยอมเขาเห็นไหมฮะ อียิปต์ไม่รู้จะรวมหรือเปล่า เพื่อจะทำให้เกิด Greater Israel ถ้ารวมอย่างนั้นนี่นะฮะอิรักอาจจะด้วย ถูกไหมฮะ แล้วลองไปดูในแผนที่เลยครับคือผมมองเนี่ยเวลาผมมองผมก็มองสัก เฮ้ย ทำอย่างนี้เนี่ยนะ เป้าหมายมันชัดเจนแล้วก็เวลาทำเราอ่านที่การกระทำฮะอย่าอ่านที่คนพูด คุณลองคิดดูในในแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยถามว่าจอร์แดนเขาไม่รู้เหรอเขารู้ฮะแต่เขาไม่มีกำลังกำลังสู้ นะครับมันมีนิวเคลียร์มีอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยมีอเมริกา back เนี่ยแล้วถ้าเกิดนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าอิหร่านเนี่ยแพ้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตัวอิหร่านเองเนี่ยถามว่ามีนิวเคลียร์ไหมผมตอนนี้ล่าสุด นะฮะเกาหลีเหนือก็ เต็มช่วยละ ปากีสถานบอกช่วยเลย ปากีสถานมีนิวเคลียร์ครับ แล้วติดกับอิหร่านด้วย เพราะฉะนั้นงานนี้ยาว พอยาวเนี่ย ยาวแต่ว่ามันมันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นหุ้นทั่วโลกขึ้นไม่ได้ เต็มที่ก็คือ sideway เต็มที่คือ sideway ฮะทอง ขึ้น อันนี้ฟันตรงไปก่อนนะฮะทองขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าที่ผมผมเสียงดังๆเนี่ยมันจะถูกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมมองในเชิงของ ของ ของ ของเหตุเหตุและผลที่มันทำเพราะอะไรนะครับมีอย่างที่ไหน ไปโจมตีกันนะอยู่ดีๆก็บอกโอเคแล้วมีคนจะเจรจาบอกเลิก จะเลิกเหรอ มันไม่ใช่ฮะเป้าหมายเขาไม่ใช่อย่างนั้น อยู่ดีๆไปไปไปโจมตีแล้วเลิกเนี่ยมันมันก็ขำละเอ้ยเริ่มไปตีทำไมอ่ะ ไม่มีเป้าหมายเลยเหรอ ถูกไหมฮะมันต้องมีเป้าหมายเป้าหมายทำเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อก็อันนี้เป็นมุมมองผมนะครับอาจจะผิดก็ได้นะครับผมผมก็ไม่ว่าอะไรนะฮะไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็จะดู indicator ในตลาดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเช่นน้ำมันพุ่งไหมทองพุ่งไหมหุ้นทั่วโลกตกหนักๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดสิ่งที่ผมพูดหุ้นทั่วโลกต้อง sideway down แต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ากระแสเนี่ยก็คิดคิด คิดเป็นสองมุมคือหนึ่ง กำจัดวงไม่กระจายแต่ผมบอกมองว่าไม่กระจายไม่ได้ต้องกระจายแน่นอนรัสเซียต้องเข้าฮะต้องเข้ากับทางทางทางอิหร่านจีนต้องช่วย จีนล่าสุดจีนก็เริ่มส่งเครื่องบินเครื่องไปละนะครับจีนต้องช่วยเรื่องเสบียงเรื่องอะไรก็ว่าว่ากันไปเพราะฉะนั้นอิหร่านเนี่ยแพ้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าแพ้ปุ๊บเนี่ย อำนาจทางตะวันออกกลางนะฮะอเมริกายึดหมด นะครับซาอุเนี่ยลองคิดดูนะซาอุขนาดเป็นเพื่อนอเมริกานะครับตอนนี้เป็นพันธมิตรเป็นอะไรกันเนี่ย ประกาศเลยฮะเข้ากับอิหร่านทำไมฮะ เขาก็รู้ฮะว่า Greater Israel เนี่ยถ้ามัน Great จริงๆมันจะ ชายแดนเขาจะมาติดกับซาอุละ นะครับแล้วอันตรายฮะแล้วก็พฤติกรรมของอิสราเอลเนี่ยมันก้าวร้าว มันไม่สงบถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นซาอุเองก็รู้เพียงแต่ว่าไม่กล้าหือนะครับเพราะฉะนั้นในนี้ก็อันนี้ผมผมก็วิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ผมสังเกตเอ๊ะทำไมซาอุ เข้ากับอิหร่าน คือเข้านี่ไม่ได้ไปช่วยรบนะฮะแต่ว่า ไปไปอยู่ทางอิหร่านเลยนะครับก็แสดงว่าไม่ชอบหน้าเหมือนกันนะครับพวกอิสราเอลนี่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยมองลึกๆฮะผมผมคิดว่า ผมเลยมองว่ารอบนี้เนี่ย จบยาก นาน นะครับแล้วก็จะกระทบเศรษฐกิจ ระยะยาวว่ากันไปเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวขออัปเดตไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะฮะ มาดู bond yield สิบปีสหรัฐนะครับก็ปรับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับกังวล สี่จุดสี่หนึ่ง นะฮะ แล้วก็เงินดอลเงินดอลไม่อ่อนนะฮะก็ทรงๆตัวใกล้เคียงกับกับวันศุกร์นะครับเก้าสิบแปดนะฮะส่วนเงินบาทเราก็ยังอยู่ในโทนแข็งค่า ก็ใกล้เคียงกับวันศุกร์เหมือนกัน สามสิบสาม สองจุดสี่สาม นะฮะเงินเยนก็เหมือนกันนะนะครับอาการเดียวกันนะครับเอ่อส่วนทองคำฮะทองคำปรับขึ้นมานะครับ เอ่อ ผมคิดว่าสัปดาห์นี้น่าจะขึ้นทดสอบ สามพันห้าร้อย นะครับถ้าเรามองสงครามยืดเยื้อบานปลาย มันต้องขึ้นฮะ ทองคำต้องขึ้นเพราะว่าเทรนด์เนี่ยสมมติว่าคนมองเป้าระยะระยะยาวเป็นอย่างนั้นนะฮะทองคำต้องขึ้นแล้วที่สุดต้องทะลุ สามพันห้าร้อย ไป สามพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ มาดูมาดูทางเทคนิคบ้างนะฮะเทคนิคเนี่ยถ้าดู time frame ที่เป็น multi time frame เนี่ยตอนนี้ก็ สังเกตนะฮะไอ้สีน้ำเงินมันมากกว่านะครับอันนี้เป็นดูเป็น month เป็น week เป็น day นะครับ เป็น month เนี่ยถึงแม้จะจะเป็นสีน้ำเงินแต่มันแต่มันแท่งมันเล็ก นะครับแท่งมันเล็กเหตุผลที่แท่งเล็กๆเนี่ยเพราะว่า น้ำหนักมันมันยังไม่ใช่นะครับคือบางทีผมใส่เครื่องหมายเนี่ยผมจะดูว่าน้ำหนักมันมันมากน้อยเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามนะฮะสีน้ำเงินมากกว่าเพราะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยทองคำน่าจะ sideway up นะครับแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งนะที่ผมผมกังวลก็คือ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลองดูลองดูตรงกลางๆนะฮะที่เป็นตัว D สังเกตได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันขึ้นห้าวันซ้อน พอขึ้นห้าวันซ้อนเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ย จุดนี้ขึ้นต่อยากเว้ย นะฮะขึ้นต่อลำบากอาจจะต้องพักตัวก่อนแล้วค่อยขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นแผนเช้านี้พอดีเช้านี้ก็เพิ่งทำเมื่อกี้นะฮะเพราะว่าเอ่อบางทีพวกนี้มันต้องอัปเดตทันทีนะครับก็เมื่อวานเมื่อเช้านี้มันทำไฮไปที่สามสี่ห้าสองนะครับเพราะนั้นเอ่อใครที่เล่นเป็นเป็นรายวันเนี่ยวันนี้จับตาดูที่สามสี่ห้าสองถ้าผ่านได้ก็ไปเจ็ดสิบนะฮะไปเจ็ดสิบนะครับสามสี่เจ็ดศูนย์นะครับส่วนแนวรับเนี่ยจะดูที่ สามพันสี่ร้อยแปด นะครับสามสี่ศูนย์แปดนะครับเพราะฉะนั้นท่านมีช่วงหนึ่งดิ่งลงมาใกล้ๆ สามพันสี่ร้อย ก็เข้าไป open long ได้เลยนะครับถ้าเป็นแผนที่เป็นรายหนึ่งชั่วโมงก็เป็นภาพนี้คือตอนนี้ติดปัญหาก็คือ ปัญหาที่มันขึ้นมาต่อเนื่องห้าวันซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นพอห้าวันเนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่น่าจะไปได้แรงนะครับน่าจะพักก่อนอาจจะ sideway ออกข้างซะก่อนนะครับก็เลย เลยเขียนลูกศรเป็นภาพนี้แต่ว่ามอง sideway ลกขึ้นนะครับ ส่วน Bitcoin ฮะ Bitcoin เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นแท่งลังเลนะฮะตอนนี้มันเหมือน มันเหมือนเอ๊ะ ถ้าเกิดสงครามยืดเยื้อ Bitcoin โอเคหรือเปล่าจะเข้ามาซื้อ Bitcoin กันไหมมันก็เลย แล้วเกิดคำถามกันนะฮะพอเกิดคำถามกันเนี่ย ตัวมันเองในในใน weekly มันจะบอกนะครับเราเห็นว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นรูปเอ่อเป็นรูป เอ่อ long leg doji นะครับก็คือหมายความว่า คนที่เล่น Bitcoin เนี่ย ลังเลละเอ๊ะ ขึ้นหรือลงวะขึ้นหรือลงนะฮะเอ่อลบกันก็แล้วนะครับ ปรากฏว่าเอ่อถ้าดูเป็นภาพรายวันเนี่ยมันก็ลงมาแล้วมันก็ออกข้างเห็นไหมฮะสังเกตนะครับมันมีการลบกันตั้งแต่วันศุกร์พอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ออกข้างฮะคือลงก็ไม่แรงขึ้นก็ไม่แรงเพราะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในกรอบนะครับ หนึ่งแสนกับ สี่พัน แล้วก็ หนึ่งแสนกับ เจ็ดพัน นะครับแล้วก็ถ้าเรามองว่าสงครามตัวนี้ยืดเยื้อ ยืดเยื้อแล้วก็ขยายวงเนี่ย ตัวนี้มันต้องขึ้นต้องขึ้นนะครับเพราะว่าเอ่ออย่าลืมว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคนจะคิดข้ามช็อตฮะแต่เมื่อว่ายืดเยื้อแล้วแล้วแล้วขยายวงเนี่ยอเมริกาต้องร่วม จะร่วมด้วยการอะไรก็ตามนะฮะส่งเรือรบไปแต่ไอ้ส่งพวกนี้ส่งอาวุธยุทธยุทธยุทโธปกรณ์ไปต้องใช้ตังค์ฮะ ต้องใช้ตังค์เนี่ยตัวเองตอนนี้ขาดดุลงบประมาณอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ ตั้งงบปีหน้าก็ขาดดุลงบประมาณนะครับแล้วก็หนี้สูงพอหนี้สูงอย่างนั้นเนี่ย วิธีคิดของคนก็คือเฮ้ย อเมริกา เบี้ยวหนี้หรือเปล่า พอเบี้ยวหนี้หรือเปล่าเนี่ยแต่เนื่องจากว่าตราสารหนี้ของอเมริกาเนี่ยมันมันมันใหญ่มากนะครับว่ามันใหญ่มากเนี่ย จะเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์โอ้โหมันก็บิตคอยน์มันเล็กนิดเดียว นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของตราสารหนี้ของอเมริกาทั้งหมด นะครับตอนเล็กนิดเดียวเนี่ย มันไม่พอซื้อไม่มีใครมาซื้อหรอกจะไปซื้อทองทองก็ market cap ก็เล็กนิดเดียวไม่พอเหมือนกันตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นอย่างที่คุณคมสอนบอกนะฮะเอ่อคือคืออเมริกคือคือดอลลาร์มันก็ยังเลยเลยยังเป็นเสื้อตัวที่ สกปรกน้อยที่สุด นะฮะผมจำได้ว่าแกพูดอย่างนี้เสื้อตัวที่สกปรกน้อยที่สุดคือตัวอื่นสกปรกหมด นะครับคือไม่รู้จะใส่อะไรสกปรกน้อยที่สุดก็เอาตัวนั้นมาใส่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ผมก็เลยมองว่าตัวนี้น่าจะค่อยๆขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองทางไกลๆนะฮะส่วนอีเธอเรียมเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ sideway ละนะครับแนวแนวต้านประมาณ สองพันหกร้อย แนวรับก็ สองพันสามร้อยยี่สิบ นะฮะ ส่วนหุ้นทั่วโลกก็ปรับตัวลดลงนะครับเช้านี้ตลาดเอเชียลงแต่ว่า ไม่เยอะนะครับลงแต่ว่าไม่เยอะนะครับ ส่วน ในอเมริกานะฮะตอนนี้ผมก็เริ่มมาดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดหุ้นทั่วโลกมันลง sideway down นะครับอาจจะลงไม่เยอะก็ตามเนี่ยลองมาดูหุ้น Berkshire นะครับของวอร์เรน บัฟเฟตนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มกลุ่มอาหารไปเลยไปดูเป๊ปซี่ว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนใน ดี อาร์ ในวันศุกร์ก็ลงลดลงนะครับจากความกังวลเรื่องเรื่องสงครามนะฮะ มาดู Berkshire ฮะ ช่วงที่ผ่านมาก็หุ้นอเมริกาขึ้นนะฮะตัวนี้ไม่ขึ้นเพราะว่าถือเงินสดมันก็เลยปรับตัวลดลงมานะครับตอนนี้อยู่อยู่อยู่ที่ใกล้ๆแนวรับนะแนวรับอยู่ประมาณสัก เก้าพันหกสิบ นะฮะเอ่อ Berkshire นะครับถ้าเราดูเป็นรายวันเนี่ยก็ตกมาตลอดนะครับก็คือสวนทางกับกับตัวดาวโจนส์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าทาง Berkshire เนี่ยเขาถือเงินสดอยู่เยอะนะฮะเพราะนั้นตอนนี้ก็เลย แต่ลงมาตรงนี้ผมจะเริ่ม sideway ออกข้างนะครับแต่นี้ถามว่ามันมีสัญญาณซื้อไหมยังไม่มีอาจจะต้องรอดูก่อนนะครับ ใครจะซื้อ Berkshire ก็ผมว่า wait and see ก่อนนะฮะส่วนเป๊ปซี่เนี่ยลงมาที่แนวรับนะฮะแล้วก็เริ่ม sideway ออกข้างนะครับเอ่ออันนี้ก็เป็นรายวันนะฮะ ก็อยู่ที่แนวรับพอดีนะครับจุด stop loss ก็คือถ้าทำ new low ก็ stop loss ไปก่อนนะครับ ส่วน หุ้นไทยฮะในวันในวันศุกร์ก็ลบไปห้า ห้าจุดไม่เยอะนะครับลบห้าจุดวันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะออกข้างนะครับเพราะว่าพอลงมาลงมาตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นแนวรับบริเวณแกลบเก่านะครับวันนี้ก็เลยดูแนวรับแถว หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับส่วนแนวต้านก็ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะฮะ เซ็ต ห้าสิบ ก็เหมือนกันนะฮะวันนี้ผมมองออกข้างเกินแคบๆนะครับ ส่วนหุ้นที่เชียร์วันนี้ก็ไปดูเดลต้าก่อนนะครับวันศุกร์เดลต้าปรับตัวขึ้นมานะฮะขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบเก้าจุดห้า แนวโน้มออกข้างฮะ sideway นะครับแนวต้านหนึ่งร้อยสองแนวรับ เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับก็คิดว่าเดลต้าวันนี้ก็ ไม่น่าจะช่วยตลาดนะครับแต่ว่าไม่น่าลงไม่น่าลบเยอะเหมือนกันนะฮะ ส่วนหุ้นเชียร์วันนี้ก็ ตัวแรกเลยนะฮะสผนะครับสผตอนนี้ ในวันศุกร์ก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วก็ ติด ติดใกล้แนวต้านเหมือนกันนะครับปิดที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับแนวรับอยู่หนึ่งร้อยแปดแล้วก็เป้าหมายถ้ามันขึ้นไปจริงๆเนี่ยเป้าหมายก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็อีกเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดู รายวันเนี่ยเห็นว่า ในวันศุกร์เปิดกระโดดขึ้นนะฮะแล้วก็มีแนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งหนึ่งศูนย์ปิดที่หนึ่งหนึ่งสามนะครับแนวต้านก็หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหก อาจจะ sideway ออกข้างซะก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นสผนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ดูไปดูออร่าเลยนะครับดูออร่าปรากฏว่าในวันศุกร์ก็บวกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้เป็นราย weekly นะครับก็เรียกว่าในสัปดาห์ที่แล้วก็ลงมาที่แนวรับ สิบสี่ นะครับถ้าดูเป็นรายวันก็คือปิดที่ สิบสี่จุดห้า นะครับแนวรับวันนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดสาม แนวต้าน สิบห้า กับ สิบห้าจุดห้า นะครับ เดี๋ยวขอไปดูทองคำนะฮะว่าเช้านี้เป็นยังไงบ้าง ไซด์เวย์ฮะออกข้างนะครับก็ สำหรับใครที่เล่นทองคำนะตอนนี้มัน sideway อยู่นะครับแล้วก็ถ้าถ้าดูหน้างานนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าคนเล่นทองคำเยอะ ดูหน้างานก็ทำอย่างนี้ครับเดี๋ยว วิเคราะห์หน้างานนะฮะ ตอนนี้ดูอย่างนี้เลยครับ ก็ดูอย่างนี้ ที่สามสี่สามสองอ๋อ เราเห็นว่าเช้านี้สูงสุด สามสี่ห้าสอง นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวลดลงมานะฮะพยายามปิดแกลบตรงนี้ แกลบอยู่ตรงนี้ฮะ คือคือเช้าเนี่ยเนื่องจากเปิดกระโดดขึ้น ตรงนี้เป็นแกลบเห็นไหมฮะแล้วก็มีการลงมาเพื่อปิดแกลบนะฮะทำแนวรับไว้ที่สามสี่สามสองเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูอย่างนี้นะครับช่วงนี้ผมคิดว่าน่าจะ แกว่งอยู่ในกรอบนี้เลยนะฮะก็คือลงมาแล้วก็เด้งขึ้นแล้วรอจนกระทั่งเบรกไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วค่อยเล่นนะครับอย่าลืมว่าเราให้แนวรับจุดหนึ่งไว้ที่สามศูนย์สี่ก็คือประมาณตรงนี้ สามสี่ศูนย์สี่เราให้แนวรับไว้ตรงนี้นะครับ ถามว่าเอ๊ะทำไมให้ให้ตรงนี้ถ้าลองดูลาย ลายหนึ่งชั่วโมงฮะตรงนี้เนี่ยมันเป็นบริเวณที่ ตรงนี้ฮะทำไมให้ให้ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นกึ่งกลางของ fair value gap fair value gap ก็คือตรงนี้ครับ เวลาหานะครับ ตรงนี้ บริเวณทั้งหมดตรงนี้แหละที่เรียกว่า fair value gap เดี๋ยวดีพอดีผมดูถึงหนึ่งสามสี่ศูนย์สี่ผมกลับด้วยตาฮะก็จะเอาตรงกลางๆตรงนี้กลางๆของไอ้ตัว แท่งแท่งสีน้ำเงินเนี่ยฮะเป็นเป็นจุดรับนะฮะก็คือตรงนี้ นะครับหมายความว่าถ้าเกิดมันแกว่งอยู่อย่างนี้แล้วนะฮะ อยู่สักพักหนึ่งดิ่งลงมาตรงนี้ มันจะเริ่มเข้าไปเล่นใหม่ได้แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ นะครับเพราะนั้นใครที่ Open Long เนี่ยตอนนี้ดูดูดูภาพตรงนี้ก่อนนะครับดูแนวรับสามสี่สามสองนะครับถ้าหลุด เราอาจจะ follow sell ฮะ follow sell แล้วก็ มามา open long อีกทีที่สามสี่ศูนย์สี่นะครับผมคิดว่าตรงนี้ไม่หลุด นะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดมันไซด์เวย์แล้วปรับขึ้นนะฮะขึ้นไปแล้วปิด ยืนนะฮะยืนสามเอ่อผมคิดว่าต้องฟิลเตอร์สักสามจุดยืนสามสี่ห้า เอ่อ ตอนนี้มันสามสี่ห้าสองนะครับยืนเหนือสามสี่ห้าศูนย์ ขอโทษนะสามสี่หกศูนย์ เฮ้ยโทษห้าสองโทษนะต้องเป็นห้าห้าครับ สมมติยืนตรงนี้ ต้องรอยืนนะฮะแล้วก็พุ่งย่อ buy เลย มันจะไปต่อนะครับไปถึงเจ็ดศูนย์นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น แผนแผนหน้างานก็เอาตามนี้นะครับ ตอนนี้ sideway ฮะ sideway เขาก็จะเล่นเป็นแบบ วิธีเล่นใน sideway ก็คือ ลง open long ขึ้น short เล่นอยู่ในกรอบอย่างนี้ นะครับก็คือลงมาก็ long ขึ้นไปก็ short ลงมาก็ long ขึ้นไปก็ short นะครับแต่ถ้าเบรกขึ้นอันนี้เขาเล่นเขาเล่น breakout ฮะแต่ breakout เนี่ยก็จะเล่นแบบพุ่งย่อ buy นะครับคือไม่ใช่ว่าเบรกปุ๊บซื้อเลยนะก็จะรอย่ออย่างนี้ แล้วซื้อตอนย่อนะครับบางคนรอ breakout พอย่อแล้วซื้อนะครับบางคนก็ ไม่รอพอเห็น sideway อย่างนี้ก็ขึ้นขายลงซื้อเลยนะครับ เอาตามนี้นะฮะก็ สำหรับคนที่เล่นทองนะครับ ครับคุณมนครับ
ได้ครับพี่ เอ๊ะ มีคำถามเพิ่ม ออยศูนย์สาม ครับพี่
ออยศูนย์สาม คืออะไรอะพี่มน
เป็น เหมือน ดีอาร์
เป็นเหมือนกันนะ อ๋อเป็น
เป็น ดี อาร์ ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ เอ๊ะ เอโอที
อ๋อเหรอ
พี่ พี่ได้ดูมั้งหรือยังครับ
เอ โอ ที นิวโลก็ต้องไปรอยี่สิบห้าตามที่พี่มนบอกละ อ๋อแต่ตรงนี้ไม่มีแนวรับยี่สิบแปดอยู่เหมือนกันนะฮะ เอ๊ะทำไมผม
อืม
สงสัยเคยเคยตีแนวรับไว้ตรงนี้ฮะเดี๋ยวขอไปดู เอ โอ ที ก่อนนะครับ อ๋อแถวนี้มันมีแนวรับอยู่ เนี่ยมันมีตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ยันยี่สิบห้าเลยนะฮะ แต่ว่าไอ้ไอ้ตรงที่เป็นแนวรับหนาแน่นเก่านะฮะมันก็คือแถวที่ผมตีไว้ ก็คือแถวนี้เลยนะฮะก็คือแถวยี่สิบแปดนะฮะเป็นแนวรับที่หนาแน่นตอนตอนเก่านะครับแล้วก็ล่าสุดอยู่ตรงนี้เดี๋ยว ก็เอาออกก่อนนะฮะ ผมว่าตรงนี้เนี่ยแนวรับมันแข็งแรงนะฮะ ก็สรุปแล้วแนวรับยี่สิบแปดฮะยี่สิบแปดกับยี่สิบห้านะครับแล้วก็ส่วนแนวต้านเนี่ย แนวต้านถ้าตรงนี้ผมว่ามันไกลไปนิดนึงฮะ แนวต้านสามสิบสี่ครับแต่ว่าข่าวเนี่ยถ้าเพิ่งออกวันนี้ผมคิดว่ามันอาจจะ เปิดลงแล้วมาอยู่อย่างนี้ผมยังมองว่าแถวนี้ไม่น่ากลัวนะฮะ ผมว่าผมว่าเป็นน่าจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวรอดูหน้างานก่อนนะครับรอให้มันเกิดสัญญาณซะก่อนนะครับคือตอนนี้เนี่ยมันผมว่ามันเอ่อ อาจจะลงมาเยอะเกินไปนะฮะ เดี๋ยวเราดูหน้างานนะครับแนวรับอยู่แถวนี้ฮะยี่สิบแปดกับยี่สิบห้านะครับแล้วก็แนวต้านสามสิบสี่ครับ ออยศูนย์สามเหรอฮะเดี๋ยวขอดู อ๋อมีจริงๆด้วย ผมว่าตัวนี้เวลาวิเคราะห์ต้องดู เอ่อ ตรงนี้มีแนวต้านอยู่นะมันผ่านไปแล้ว แนวรับใช้แกลบตรงนี้นะฮะมันมีมันมันเปิดกระโดดไว้นะครับแล้วผมคิดว่าน้ำมันตอนนี้เป็นขาขึ้นนะครับ อันนี้ที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อกี้นะที่บอกว่า บอกว่าผมว่ายืดเยื้อนะครับอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะฮะ ผมว่ายืดเยื้อ ถ้ายืดเยื้อผมมองขึ้น นะครับก็ เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันปิดตรงนี้เนี่ยผมมองว่า แถวเนี้ย น่าจะค่อยๆขึ้นไปตรงนี้ แนวต้าน สองจุดสี่ กับ สองจุดสี่หก ครับพอดีพอดีกราฟมันมีน้อยนะฮะพอมีน้อยมันจะอ้างอิงได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าดูราคาน้ำมันปัจจุบันล่าสุดตอนนี้เดี๋ยวขอดูตอนนี้ว่า อ๋อยังเหมือนที่เดิมฮะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า จุดเก้าเจ็ด นะครับแต่มองขึ้นนะครับมองขึ้น เดี๋ยวผมขอวิเคราะห์น้ำมันสี่ชั่วโมงแป๊บหนึ่งนะฮะ มองขึ้นฮะไม่เป็นไรฮะน้ำมันเพราะฉะนั้นตัวน้ำมันออยศูนย์สามเนี่ยมองขึ้นนะครับ
ได้ครับโอเคครับพี่คงประมาณนี้ครับขอบคุณพี่วัดครับ
ครับ
ได้วันนี้คงเท่านี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ แปดโมงสิบห้า ทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok TISCO Securities วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ